อยากให้ดูที่คลิปทั้งเจ็ดคลิปเป็นเชนครับผมอยากจะฝากบอกคนพนเสื้อแดงทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเรือแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพพี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่สารการกันให้เต็มที่ผมอยากจะฝากบอกคนพนเสื้อแดงทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพพี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่สารกางกันให้เต็มที่ เตรียมอะไรมากมาด้วยกันขวดแก้วคนลบาบมาเติมน้ำมันเอาข้างหน้าบรรจุให้ได้75ซสีซส,สีถึง1ลิตรถ้าเรามา1ล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมัน1ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอนการสู้ของคนเสื้อแดงแบบง่ายๆอย่างนี้ บอกให้ทหารได้รับทราบบอกให้ทหารสุนัรรับใช้อามาตได้รู้ว่าถ้าคุณทําร้ายคนเสื้อแดงแม้เลือดหยดแต่หยดเดียวนั่นหมายความว่ากรุงเทพจะเป็นเฉลยเพิ่มทันทีส่วนทางจังหวัดจะทตุภนได้บอกแล้วให้รอฟังข่าวว่าที่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดไม่ได้มาไม่เป็นไร มีอะไรเกิดขึ้นทันทีรวมตัวกันที่ศาลากลางไม่ต้องนองเงื่อนไขจัดการให้ลาพน,นัานคนและถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทําให้คนเขากลัวนึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทําแล้วจะทําให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้านไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้แต่กับบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย ว่าคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศเผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองแล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผาอย่างที่ผมบอกไงครับว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ยิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกษรวิ่งเข้าเซนตันโววิ่งเข้าพาราลกอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้แล้วของเราดิเต่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับบางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี ตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มีบางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มีบางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดือด้อก็มี คุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปกอวินาสกรรมคุณไม่ต้องไปปูดขเขาบอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนาสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลแล้วก็ถนนราดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำโรงพยาบาลศิรีลาดสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญ ธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระคุณไม่ต้องบอกถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยจ่าแน่นอนผมทุกคนบอกกันแล้วว่าวันนี้การต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ชนะเป้าหมายคือคุกและตายเท่านั้นพี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่าเดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพักการเมืองและมวลชนเท่านั้นแต่วันนี้แก้วอีประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบปลายเขาพร้อมสนับสนุน นักข่าชนครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่สอชอได้เคยเรียนให้ทราบมาโดยตลอดว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นการก่อการร้ายภาพและเสียงที่ท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่มีความชัดเจนไม่ต้องการคําอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับสามารถที่จะโยงใหญ่ไปถึงผู้สั่งการทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศจนกระทั่งถึงตัวผู้ปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ในลําดับต่อไปจะเป็นข้อมูลภาพที่เรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเพิ่มเติมไปตามที่แกนนำเป็นเวทีได้กล่าวว่ามีกองกําลังนะครับเป็นส่วนสนับสนุนซึ่งกองกําลังนี้ก็มีความพยายามในการที่จะใส่เสื้อผ้าหรือวัสดุอุปรกรณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คล้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอย่างในภาพก็จะมีลักษณะของการใส่เสื้อตักกันกระสุที่มีคำว่าอามีนะครับ หรือใส่เสื้อกัดกันกระสุนที่มีลายกลางเพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเวลาเขาปฏิบัติการแล้วครับต่อไปจะเป็นภาพของลูกระเบิดเพลิงนะครับการวางเพลิงในช่วงที่ผ่านมานอกเหนือจากการจุดไฟราดน้ํามันแล้วเนี่ยก็ยังมีความพยายามในการใช้ระเบิดเพลงิงซึ่งระเบิดเพลิงจะมีอยู่สองลักษณะนะครับ เป็นระเบิดเพลิงที่เอาน้ำมันกา๊าซน้ํามันเบนซิน,นใส่ลงไปในขวดเครื่องดื่มชูกําลังแล้วก็มีไส้สําหรับที่จะจุดไฟอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งซึ่งต่อมาได้มีการพัฒนาไปเป็นแบบที่สองให้มีความดินแรงขึ้นก็คือมีดินขยายการระเบิดมีตะปูนะครับมีเศษวัสดุแหลมคมทั้งหลายซึ่งตรงนี้จะใช้ได้ในสลักษณะลักษณะที่หก็คือทันให้เกิดเพลิงไม่ได้ด้วย และสามารถที่จะทําอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือที่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยสั